ฝันเห็นช้างเผือก เป็นนิมิตของลาภสูง ลาภที่มาพร้อมศักดิ์ศรีและแรงหนุนจากผู้มีบารมี ช้างเผือกคือทรัพย์ที่ถูกเลือก คือคุณค่าที่ได้รับการยอมรับ เมื่อช้างเผือกปรากฏ ในฝันจะสง่างามและเต็มไปด้วยความเคารพ นั่นสื่อว่าโชคลาภรอบนี้ เหมาะกับสถานะของเรา ลาภแบบช้างเผือก คือทรัพย์ที่มีคนดูแลให้ ยิ่งในฝันถ้าช้างเผือกอยู่ใกล้ตัว ยิ่งหมายถึงลาภที่เข้ามา ช้างเผือกยังเป็นสัญลักษณ์ของทรัพย์ที่ยิ่งใช้ยิ่งเพิ่มค่า ยิ่งดูแลยิ่งต่อยอด หลายคนหลังฝันนี้จะเริ่มเห็นเงินจากแหล่งที่มั่นใจได้ และความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดี ฝันนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องโชค แต่คือการขยับระดับของเส้นทางการเงิน ให้ดูแพงและสงบขึ้น ถ้าคุณฟังถึงตรงนี้ แปลว่าลาภรอบนี้กำลังเดินเข้ามา